ดูใครฮะ ไม่มีไม่มีจ้าหมดแล้วนะแป้น อ๋อคัน นึกว่ามีอะไรไม่มีลูกไม่มีอ้อยแล้วนะอ้อยหมดแล้วให้เมื่อกี้แล้ว ไม่มีนะคะ ไม่มีเลยนะลูก ไม่มีจ้ะ ไม่มีคนสวยอย่าใกล้เกินถอยไปถอยไปดิ ไปลงไปลงไปลงมาหน่อย ไป ไปลงมาลงไปไปหากินที่อื่นไป สวัสดีครับวันนี้พาแม่แป้นเรา มากินหญ้าในป่ากันนะครับผมมาเลี้ยงดูแลในป่ากันนะครับผมนี่ ก็แต่กิจกรรมวันแต่ละวันของเราก็นี่แหละ ดูแลช้างนะครับ ให้พาไปกินหญ้าตามป่าตามเขานะครับผม รีวิวหน่อยครับหญ้าอาจจะไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็ พอกิน วันนี้ได้อยู่นะครับผม นี่นะครับเราก็มาอยู่ในป่ากับแม่แป้นเรานะครับผมโอ้โห นี่ตัดทรงใหม่หัวล้านเลยล้านขึ้นเยอะเลยนะครับผม นะครับนี่นะฮะ ก็อยู่ในป่ากับแม่แป้นเรานะครับ นี่นะครับผม นะแม่แป้นสบายดีไหมลูกสบายดีไหมคะ สบายดีหรือเปล่า สบายดีอะลูก สบายดีเหรอ แป้นสบายดีเนาะ ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะเนี่ยดู มีการค้นด้วยนะเกิดขึ้นนี่ค้นตลอดเลยนะครับ นี่ไม่มีไม่มีอย่าเอาแปลงนะลูก เขารู้ไม่มีนะดูดิ ไม่มีนะคะคนสวยหมดแล้วลูกไม่มีนะ มีแต่แปลงอันนี้เอาไว้ขัดเนี่ยขัดถูเนี่ยไม่มีจะกินไม่ได้ลูก เราจะกินไม่ได้นะแป้นไม่มีลูก ดูเขาค้นดิครับผม ดูค้นเนื้อค้นตัวผมหมดเลยนะนี่งวงเขาเนี่ย เขารู้ไม่มีก็ดูบิดหน้าหนีละโกรธละโกรธแล้ว เหมือน รู้จักงอนนะเป็นช้างที่ฉลาดมากคือเวลาควานไม่มีก็เขาก็ ค้นตลอดเลยนะครับผม ไปกินหญ้ากันลูกไป ไม่มีนะคะคนสวย ไม่มีนะ ไปหาหญ้ากินไป เขาก็ตามเรามาตลอดเลยนะเราผูกโซ่เรียบร้อยละ ไม่มีนะคะหมดแล้วนะลูกหมดแล้วจ้าคนสวยไม่มี ยังไม่ยอมนะ ยังไม่ยอมเลิกอีก หมดแล้วนะครับผมเราไม่มีอาหารให้น้องเลยนะครับพอดีเราให้เมื่อกี้ละมานี่ก็ ให้ไปกินน้ำอ้อยไปแล้วนะครับผมนี่ ไปขึ้นไปไป นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับแป้นเรานะครับ อยู่ในป่า <laughs> ก็อากาศดีครับสดชื่นดีนะครับ ผม ก็เลี้ยงดูแลในป่านะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ ผมก็ ชอบพาแม่แป้นเข้าป่านะครับอ๋อเรานี่น่าจะไม่เข้าแล้วนะครับ เพราะมีอาการ ไม่น่าไว้ใจนะครับ ช้างที่อยู่ในป่าเนี่ย ช้างพลายเนี่ยอย่างก็อยู่ที่ปางนะครับ มันคน ละอย่างเลยนะครับ ผมในป่าเขาก็จะอิสระ ถึงจะโซ่ยาวก็ถือว่าเขาอิสระแล้วกันนะครับ ผมแต่ถ้าอยู่ป่าเนี่ย ถ้าอยู่ที่ปางนะครับเขาก็ จะไม่ได้อิสระเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยู่บริเวณที่ปางแล้วก็โซ่อาจจะไม่ยาวอย่างนี้นะครับ ผม แต่เรากินหญ้านะครับ ก็ถือว่าเราเลี้ยงในป่าเนี่ย คือช้างเราจะดูอ้วนขึ้นเยอะเลยนะ อยู่ที่ปางนี่คือหญ้าเราต้องไปตัดนะครับบางทีเราตัด ไม่เยอะนะครับ ต้องตัดเยอะๆนะยิ่งเราเลี้ยงสองเชือกเงี้ยเราต้องตัดก็ต้องตัดให้ออสด้วยให้แป้นด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อาจจะไม่พอนะครับ ผม ก็จะเป็นต้อง เอาเชือกใดเชือกหนึ่งนะครับ เข้ามาอยู่ในป่านะครับ ผม อยู่กับแม่แป้นเราดูดิครับ กินหญ้าเก่งนะ เอาตัวรอดเก่งแล้วนะครับ อยู่ในป่าในแบบไม่ต้องห่วงแป้นเราเลยนะ หากินเองได้นะครับ ผม ตอนเย็นก็มารับเขานะครับ ช่วงเช้าก็พาเขามาเข้าป่านะครับผม เนี่ยไปเรื่อยๆนะ โซ่ยาวนะครับ ก็โซ่ยาวอยู่ อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหม อร่อยเหรอ เอานอนเฉยเลย นี่ ไปดูแป้นเราหน่อยนะครับ ดูเขาอยู่ในป่ามีความสุขขนาดไหนดูดิครับ ได้ถูได้เล่นนะครับ ได้กินหญ้านะครับผม นี่ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับ อ้วนขึ้นมาบ้างแล้วนะแป้นเราอยู่ในป่านี่ก็กินเยครับ กินดีอยู่ดีมากเลย นี่ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ ชอบไหมลูก ชอบอยู่ป่าไหม ชอบนะ ไปหากินเรื่อยๆเลยดู เขาไม่อยู่กับที่นะ ดู กินอะไรเนี่ย โอ้โห ต้นไม้นี่กินด้วยเหรอเนี่ย แล้วก็มีหน่วยนะ มีหน่วยด้วยนะครับ หน่วย นี่แป้นเรากินหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ไม่เคยรู้นะว่าต้นนี้มีหน่วยนะครับ มีหน่วย น่าจะขมๆนั่นแหละ นะ ไม่สังเกตดูเลยนะครับ นี่หน่วยเขาออกเยอะเลยนะครับ นี่ หน่วยอะไร นี่ แป้นเรากินนะ กินเหรอลูกหืโอ้แป้นเรากินหน่วยนะครับ ไม่กินใบนะ นี่เขากินหน่วยนะ ไม่กินใบ นะ แป้นอร่อยไหม อร่อยเหรอ อ๋อ กินให้เยอะๆลูกไป ไปด้านล่างไป นี่ ดูนะ นี่อิสระแค่ไหนดูครับ เดินไปเดินมานะครับ ถูคันอีกละ ขนเขายาวเริ่มยาวก็ถูกับต้นไม้อย่างงี้แล้วก็ขนเส้นผมอะไรก็ร่วงหมดเลยนะครับ นี่หน่วยเยอะเลยนะ ดูหน่วยหน่อยหน่วยอะไรเนี่ย โอ้ยตกเยอะเลยนะ นี่ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นหน่วยแบบนี้นะ ก็เยอะนะครับนี่ ต้นเขาอยู่ตรงนี้เอง มีเยอะมากเลยนะฮะอันนี้ปีเป็นปีของเขาปีที่แล้วเราไม่เห็นเลยนะครับไม่มีนะ ปีนี้เพิ่งออก ไม่แป้นเรานี่นะ โอ้โหลื่นลื่นลื่น <laughs> ถูคันหน่อยนะ แป้นกินไหมลูก นี่กินไหมจับบน อ้าปากเลย พอหมดละหมดแล้วถอย ถอยถอยไปค่ะ หมดแล้วนะอร่อยไหมอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยเหรอ กินหญ้าเลยไปกินหญ้าเลยลูกไป เนี่ยเราไม่ไปไหนนะแป้นเราก็ไม่ไปไหนนะคือจะอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ เล่นไปด้วยนะดู นี่ เริ่มสนแล้ว กินดีมากเลยดู สบายแป้นเราบอกอยู่ป่านี่อิสระมากโซ่ยาวนะครับผม <laughs> อยู่ที่ป่าให้โซ่ต้องสั้นหน่อย โซ่ยาวก็ไม่ได้นะครับ ในป่านี่คืออยู่เชือกเดียวนะครับบริเวณกว้างเลยนะครับ หากินเองครับอยู่ตามป่า ก็ของกินก็น่าจะเยอะอยู่ป่านะ กินนิดกินหน่อยนะแป้นเราเป็นช้างนี่ไม่กินเยอะนะครับกินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ กินนิดหน่อยๆก็อิ่มแล้วนะครับผม อ้าวไม่หากินแล้วลูกนะ แป้นไม่หากินเหรอ คันเหรอลูก อ้าวไม่มีรางวัลให้เลยไม่มีไม่ต้องมีไม่มาใกล้เลยไปหากินที่อื่นไปไม่มีลูก ไม่มีค่ะไม่มีนะ พ่อหมดแล้วนะไม่มีคนสวย นี่นะครับผมมีงอนด้วยนะรางวัลเราหมดแล้วเราเวลาเขาคุยกับเรานะเขาจะต้องการรางวัลนะครับพอดีเราไม่มีเลยนะครับ แป้นไม่มีเลยนะคะไปข้างบนแล้วไป นี่เขาก็เดินวนไปดูดิ หากินนิดๆหน่อยๆนะ โอเคนะครับไม่เป็นไรดีกว่าเราปล่อยแป้นอยู่ตรงนี้แล้วกันเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับผมไปแป้นพ่อกลับแล้วนะลูก พ่อกลับแล้วนะ แป้นจ๋าพ่อกลับแล้วนะ แป้นอยู่ตรงนี้นะลูก อยู่ตรงนี้นะคะ โอเคนะพ่อกลับแล้วนะ โอเคนะครับผมก็เราอยู่ในป่านี่ก็พอนานพอสมควรแล้วนะครับ เราก็ไม่ เสียเวลาดีกว่า เราพาแป้นเรา อยู่ตรงนี้ดีกว่านะแป้นนะพ่อกลับแล้วนะ อย่าไกลพ่อมันลื่นนะเบนซ์นะ มันลื่นนะครับเขาก็ชอบมาใกล้เรานะครับ กลับแล้วก่อนนะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายค่ะ ไม่มีรางวัลให้แล้วนะ พ่อกลับแล้วนะลูก โอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะแป้นนะพ่อกลับแล้วนะ พ่อกลับแล้วนะคะคุณสวย โอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ไปลงไปไปไปลงไป ไปลูกไปไปเลยนะครับผม เราจะลาแป้นเราละแป้นไปเลย ไปข้างหน้าลูกไป หญ้าอยู่ด้านล่างแล้วเราจะพาเขาไปอยู่ตรงที่มีหญ้าดีกว่า ไปลูกไปลงไปเออน่ะหญ้าอยู่ข้างล่างนี่แหละ ไปลงไป นี่ดู นี่มีจัดทรงด้วยจัดทรงโซ่ด้วย กลัวโซ่ติดขัดหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับเราก็ไม่เสียเวลาเลยกว่าเราเดินทางกันกลับดีกว่านะแป้นบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะ พ่อกลับแล้วนะ บ๊ายบาย พ่อรักแป้นนะ รักพ่อป่ะลูกรักไหม รักไหม รักพ่อด้วย นี่นะอยู่กับแป้นนะครับพ่อกลับแล้วนะลูก นะแป้นนะ กินให้อร่อยนะคะคนสวย ไงพ่อก็ กินเยอะๆนะลูก กินเยอะๆนะคะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับผม